ตั้งแต่เช้าเมื่อวานแล้วนะครับ ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยเนาะ ต้องเช็ดตัวเขาให้แห้งเนาะเวลาที่เรานำเขาขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็เตรียมหลอดไฟไว้นะครับ ไว้กกไฟเขานะ ว่าอากาศเย็นนะครับผม สวัสดีครับ อยู่ผม Chon Garden Nature นะครับ และก็ ก้อนเงินก้อนทองนะครับผม วันนี้ครับพายุเข้าเนาะ อากาศนี่นะครับ ครึ้มนะครับผม ไม่มีแดดเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเมื่อวานแล้วนะครับ ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยเนาะ ถามว่าแช่น้ำเต่าได้ไหมนะครับ แช่ได้นะครับ แต่ก็ ต้องเช็ดตัวเขาให้แห้งเนาะเวลาที่เรานำเขาขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็ เตรียมหลอดไฟไว้นะครับ ไว้กกไฟเขานะ ว่าอากาศเย็นนะครับผม ก็ไปแช่น้ำก่อนเลย จะได้ดื่มน้ำกันเนาะ นะครับ เอาให้เขาได้กินน้ำนะครับ ก้อนเงินลงไปก่อนครับ กินน้ำแล้ว ต่อไปก็น้อง ไม่ใช่เด็กก้อนทองลงก่อนเนาะ แล้วก็กินน้ำนะครับ วันนี้ก้อนเงินกำลังกินอยู่นะ มากินน้ำกันทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับกำลังกินน้ำนะ มัวๆนิดนึงครับ เพราะว่ากล่องมันเริ่มไม่ใสแล้วนะครับ เต่าของเรานะครับผม ก้อนเงินก้อนทองนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ ก็นำมาเขามาแช่น้ำเพื่อให้เขาขับถ่ายเนาะ ก็อาจจะแช่ไม่นานนะครับ เหมือนกับวันที่แดดออกนะครับผม เอาแค่ให้ได้ดื่มน้ำนิดหน่อยนะครับ ลดความชุ่มชื้น เท่านั้นนะ สัก 10 นาทีพอครับ ไม่รู้ว่าจะอึกันหรือเปล่านะครับวันนี้ เพราะว่า ไม่มีแดดเลยนะครับ นอนแช่อย่างสบายใจอยู่นะครับ ก้อนทอง ก้อนเงินก็ เริ่มมีการขยับตัวนะครับ เดินละ อันนี้เนี่ย น้องไม่ได้ตื่นนะครับ ผมเป็นคนไปงัดเขาออกมาจากในกล่องเลี้ยงนะ ยังนอนหลับกันอยู่เลยครับก็เหมือนคนนะครับ อากาศเย็นนะครับ ก็ไม่อยากจะตื่นนะครับ ฟินนะครับ ฝนตกอะไรเงี้ย บรรยากาศน่านอนเขาก็นอนยาวเลยนะครับ ขนาดเปิดไฟให้ตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ ก็ยังไม่ตื่นนะครับ จนเนี่ยครับ สายแล้วนะครับ เราก็ต้องงัดเขาออกมานะครับ เพื่อเราจะได้ไปทำภารกิจอื่นๆนะครับผม ถ้าปล่อยเขานอนยาวเนี่ย เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ราดน้ำเขาหน่อยเนาะ บางทีก็ต้องมีการราดน้ำนะครับ ราดให้กับ ก้อนเงินก่อนนะ เพื่อให้ เศษฝุ่นเศษอะไรนะครับ ที่ติดหลังเนี่ย ไหลลงน้ำนะครับ ต่อไปก็เป็น ก้อนทองนะครับ ราดให้บ้างนะ พวกขุยๆต่างๆเนี่ย ตามผิวกระดองเนี่ยจะได้ หลุดออกง่ายนะครับ เวลาที่เขาไปเดินไปชนนู่นชนนี่นะ ก็จะหลุดออก เวลาที่เราลาดหลังให้เขาเนี่ย นะครับ มีการดื่มน้ำกันอยู่นะ ก้อนเงินก้อนทองนะครับ ก้อนเงินเนี่ยจะออกดำมากกว่าก้อนทองนะ ก้อนทองเนี่ยดูเหลืองๆเห็นไหม อันนี้เป็นกล้องสดนะครับ ไม่ได้แต่งสีนะ สีนี่สีจริงเลยนะครับ สีตรงปกนะครับผม นอนแช่ฟินๆกันไปครับ เห็นไหม ไม่มีอาการอยากจะขึ้นจากน้ำนะครับ ส่วนน้ำในวันนี้ก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้น้ำร้อนนะครับ ผสมไปกับ น้ำ ธรรมดาเนาะ ให้น้ำอุ่นๆนะครับ เพราะว่าอากาศ ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ มีลมมีอะไรเงี้ยครับ ก็เลย ต้องผสมน้ำอุ่นหน่อยนะครับ เพื่อกระตุ้นเขาเนาะในการขับถ่ายนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยใช้น้ำธรรมดาก็ได้เนาะ แต่เขาก็จะใช้เวลานานนะครับในการ กระตุ้นการขับถ่ายของเขานะ แต่ถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ยก็จากประสบการณ์ก็จะเร็วกว่าน้ำธรรมดานะครับ ก็มีคนถามนะครับว่าใช้น้ำประปาได้ไหมนะครับ ก็ใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ควรจะแบบเป็นน้ำที่กดออกมาจากก๊อกเลยนะครับ เก็บกลิ่นคลอรีนหึ่งเลยอย่างเงี้ยก็ ผมก็ว่าไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะ ถ้าจะใช้น้ำประปาจริงๆเนี่ย ก็ ควรลองน้ำทิ้งไว้สัก 1-2 วันนะครับ ให้ประปาน้ำประปาเนี่ย กลายเป็นน้ำปกติก่อนเนาะ ค่อยเอามาให้เขา ได้แช่น้ำได้กินนะครับ เพราะว่าน้ำประปาโดยตรงเนี่ยคลอรีนน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมีผลกระทบกับน้องนะ เพราะมันเป็นสารเคมีเนาะคลอรีนเนี่ย เต่าอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาจะไวต่อสารเคมีหรือเปล่านะครับ เต่าบกเนี่ย เพราะว่าผมก็ไม่เคยลองนะ เอาน้ำประปาจากก๊อกมาให้เขาเนี่ย มีแต่เอาน้ำที่เราลองไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้คลอรีนไปแบบชัวร์ๆเลยนะ ตากแดดไว้ครับ น้ำคลอรีนเนี่ยเอาไปตากแดดไว้สัก 2-3 วันนะครับ ค่อยเอามาใช้นะครับ เห็นไหมเริ่มมีการฉี่นะครับ มีการเบ่งกันนะครับ พอเบ่งปุ๊บ อย่างแรกที่ออกมาก็คือฉี่นะ ฉี่เขาเนี่ย เห็นไหมเป็นเหลืองๆนะครับ นั่นนะคือฉี่เขานะ ถ้าเป็นเต่าที่ มีเขาเรียกอะไรยูริกเยอะก็จะแบบเป็นก้อนแข็งนะครับ อันนี้เป็นวุ้นๆเนาะ เห็นไหม นี่ครับ เป็นวุ้นๆนะครับ ถ้าเป็นวุ้นๆเนี่ยครับ ก็สบายใจได้นะครับ ไม่ได้เป็นนิ่วนะครับ เป็นฉี่ที่ปกติธรรมดานะ เรามาดูหลังก้อนเงินกันดีกว่าครับ หลังก้อนเงินเนี่ยเห็นไหม จะมีด่างๆขาวๆเยอะนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยจะมีด่างขาวๆเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ที่คิดไว้เนี่ยก็คือแบบสายเลือดทับกันนะครับ หรืออาจจะมี เขาเรียกอะไรอะ เต่า ผสมกันมั่วนะครับ อย่างเลี้ยงไว้หลายตัวหลายชนิดนะครับ ก็อาจจะมีผสมกันนะครับ บีดไปบีดมานะครับ ก็จะมีดูนะ เนี่ย เป็นขาวๆเนี่ยครับ เห็นไหมเป็นเส้นขาวๆนะครับ ก้อนเงินนะ ดำๆด่างๆนะครับ เยอะนะครับ นะครับ ตามกระดองนี่ก็มีลายเห็นไหม ตรงนี้เป็นลายๆขาวๆเนี่ย ช่วงรอยขยายเนี่ย หลายที่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดากูยากเหลือเกินนะครับ ส่วนก้อนทองเนี่ย ทองทั้งตัวเลย ก็ไม่ทองจ๋านะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ไม่เหลือง 100% นะ กระดองสวยอยู่นะ ก้อนทองเนี่ย กระดองกลมใช่ ก้อนเงินเนี่ยไม่ค่อยขยายออกข้างนะ รู้สึกว่าจะตัวยาวมากกว่านะครับ ก้อนทองเนี่ยไม่ค่อย จะ ขยายในแนวยาวนะ จะออกทางกว้างนะครับ ผิดกันนะ อ้วนนะ ตัวหนึ่งอ้วนตัวหนึ่ง ยาวนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดภาพสั่นๆเนี่ยผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางทีถ่ายมือเดียวเนาะ อีกมือนึงก็ต้องแบบ คอย จับนู่นจับนี่นะครับ เตรียมอาหารไปด้วยบางที ก้อนทองฉี่นะครับ เห็นจาก สีเหลืองๆที่พุ่งออกไปนะครับผม มันคือฉี่เขานะ กระดองสีแบบ สวยมากเลยกับก้อนทองเนี่ย นะ ไม่มีปูดนะ ดูดีๆจะไม่ปูดนะครับ คือเรียบไปเลยนะ บ่นอะไรอะพ่อ บ่นนานแล้วนะ ไปเตรียมอาหารให้ผมได้แล้วหิว ใจเย็นเยอะใจเย็นๆ แช่น้ำไปก่อนนะลูกเอ้ย แช่น้ำแบบฟินๆนะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ก้อนเงินนะครับ แล้วก็ ก้อนทองนะครับ 1ไลค์นะครับ